สวัสดีครับเพื่อนๆ ก็ ผมก็จะอัปเดตนะครับ จะอัปเดตว่าทำไปถึงไหนแล้วก็วันนี้ไม่มี เวลาถ่ายเลยก็ดี อากาศมันร้อนครับ แล้วก็ ผมช่วงเช้าผมไปส่งท่อนพันธุ์ ด้วยนะ ก็เลยมาทำช่วงกลางวัน อากาศร้อนมากๆครับ มัน ไม่มีลมนะใบไม้นิ่งกิ๊กเลยนะเห็นนะ ก็ เอาสัก นาที2นาทีแล้วกันนะครับ ไม่ได้พาเดินชมนะก็ งานที่ทำไปที่คืบหน้าไปก็ มัดกอนะครับ ใช้ ปอฟางนะครับ ปอฟางมัดกอรวมกันไว้ นะอันไหนที่มันโตที่ว่ากันไม่ให้มันล้มนะครับ ก็ มัดกอไว้ แล้วก็ พอจะหาไม้ไผ่ใกล้ๆได้นะ ของญาติๆกันก็เอามา ดามนะมาขึงกันไว้ ไม่ให้มัน เอ็นไปเอ็นมาเวลาโดนลมนะครับ มันจะไม่เอ็นครับ เพราะผม ตึง ให้มันสนิทนะ ตึงให้มันนิ่งเลย มีต้นไหนต้นหนึ่งขยับ ต้นหนึ่งจะต้องขยับด้วยนะเพราะนั้น มันจะมี แรงเฉื่อยมันจะน้อยนะครับ เพราะว่า ต้นนี้ก็ช่วยฉุดต้นนี้ อีกต้นถัดไปก็ช่วยฉุด ต้นก่อนหน้าอะไรอย่างเงี้ย เพราะนั้นมันจะไม่เคลื่อนไหวเอ็นไปเอ็นมานะครับ ก็ มัด ไว้ ก็ได้เยอะอยู่ครับ ได้เยอะอยู่นะครับ ได้เยอะอยู่ เอาสักหน่อยเอา ผมต้องเอาหญ้าไปให้วัวอีกเดี๋ยว เดินชม คลิปนี้สัก2 นาทีกว่าๆแล้วกันนะครับ นี่นะก็ มัด นะครับ มัด ให้มันเป็นแนวตรงนะครับ เป็นแนวตรง ไม่ให้มัน ถ่างออกนะครับ ให้มันไปในที่ทางเดียวกันก็คือชันขึ้นด้านบนนะครับ ให้มันเป็นระเบียบเวลาตัด ก็จะได้ตัดง่ายนะครับ เดี๋ยวผมจะ แชร์ไอเดียการ มัดนะ มัดยังไงให้ เราใช้ได้ถึงตอนตัดนะครับ ผมจะ มัดแล้วก็ เชือกเนี่ยจะใช้ได้ถึงตอนที่เราตัดเป็นมัด แบกขึ้นรถเลยนะครับ มันเป็นเงื่อนที่เป็นเงื่อนธรรมดาฮะเป็นเงื่อนไม่ได้ซับซ้อนอะไร เราใช้เงื่อนกระตุกรูดได้ ให้มันแน่น นะครับ เป็นทริคเล็กๆน้อยๆครับ เป็นทริคเล็กๆน้อยๆ เดี๋ยว ไว้วันหลังแล้วกันนะ มันไม่หาคนถ่ายวิดีโอให้ไม่ได้นะ ก็ เอาประมาณนี้ก่อนนะครับเพื่อนๆประมาณนี้ก่อน แล้วก็ฝั่งนี้ก็เริ่มลอกไปเรื่อยๆครับลอกกาบไปอันไหนที่ พอจะลอกอะไรก็ลอกไปเรื่อยๆครับเล็มไปเรื่อยๆไม่ไหวครับไม่ไหวมันร้อนจริงๆอากาศข้างในไร่อ้อยผมไม่ได้ปลูกห่างเหมือนคนอื่นเขา โอเคครับเพื่อนๆก็ประมาณนี้ก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ สุขภาพแข็งแรงทุกคนนะครับ